รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สนับสนุนโดย บีจอย แฟลกซีดออยล์ ลูติเบอร์รี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะ แน่นอนนะคะ วันนี้อยู่กับแอร์และอาจารย์ธนวันต์จิระเจริญเวชสวัสดีค่ะอาจารย์ออส
ครับ สวัสดีครับน้องแอร์
อาจารย์วันนี้อาจารย์พาหนูมาที่ไหนอะคะนี่มันธุรกิจอะไรอาจารย์อยู่ใกล้ทางด่วนอาจารย์จะพาหนูไปเก็บค่าทางด่วนเหรอคะ
รถไฟฟ้า
ไม่ใช่อันนี้
ดรีมเวิลด์
ไม่อ๋อรถไฟเหาะ
เออ <laughs> เห็นไหม
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์จะให้นี่ทำธุรกิจอะไรคะอาจารย์ค่ะไม่มีธุรกิจอะไรเลยค่ะตรงนี้
นี่เป็นลานโล่งๆครับ
ใช่ค่ะ
ธุรกิจเดี๋ยวจะมาตั้งแคมป์ไฟกันตรงนี้
จะดีเหรอคะอาจารย์อ๋อใกล้ใกล้หนาวเมืองไทยใกล้หนาว
เอาไม่ดีอ่ะ ใกล้หนาวแล้วเดี๋ยวมาตั้งแคมป์ไฟกันตรงนี้
แล้วเราก็มาลูกเสือสำรองกันนะเอ้ยไม่ใช่ค่ะอาจารย์
จริงๆแล้วธุรกิจตรงนี้เนี่ย มันน่าสนใจตรงที่ว่า ในสมัยก่อนเขามีคำพูดหนึ่งแล้วก็มันเป็นเรื่องจริงด้วยนะธุรกิจไหนที่ติดทางยกระดับ
อืม
ทางด่วน
สะพานเหรอ
สะพานข้ามแยกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ธุรกิจนั้นจะไม่ปัง
อ๋อใช่อาจารย์เคยบอก
จะไม่ดีเพราะว่าสมมติว่าลองคิดถึงความเป็นจริงว่าสมมติว่าเรา อยู่ดีทำติดถนนเลยค้าขายเปิดร้านขายยางอยู่ติดถนนเลย
อืม
อยู่ดี สะพานข้ามแยกมา
อืม
กลายเป็นว่ารถทุกคันมันขึ้นสะพานข้ามแยกเลย
เลยเราไปหมดเลย
เราไปหมดเลย
ค่ะ
กลายเป็นว่าธุรกิจเราเงียบเหงาเลย
อืม
นอกจากคนรู้จักเราลูกค้าประจำถึงจะอ๋อรู้ว่าตรงนี้มีร้านยางนะถึงจะมา
ค่ะ ค่ะ
นอกนั้นมันขับผ่านหมดเลย
อ่า
แต่ธุรกิจนี้
ปัง
อยู่ใต้ทางด่วนเลยแต่ทำไมเขาถึงปัง
นั่นสิอาจารย์หนูได้ยินว่าธุรกิจนี้เนี่ยทำมาจะเข้าปีที่11แล้วด้วยค่ะ
ใช่นะครับธุรกิจนี้ถือว่าน่าสนใจเลยว่าทำไมเขาถึงกล้าลงทุนที่ซื้อที่ตรงนี้เลยแล้วทำธุรกิจตรงนี้เลย
และธุรกิจที่วันนี้อาจารย์จะมาอันล็อกนั่นคือ
ตลาดเลียบด่วนครับ
โอ้โห
นะครับเพราะว่า
ไปดูกันเลยดีกว่า
มันได้ชื่อว่าการเป็นตลาดเนี่ยพอมันเป็นตลาดแล้วมันคือศูนย์รวมถ้าเป็นธุรกิจเฉพาะทางเป็นธุรกิจที่แบบเจาะจงจะมา
อืม ค่ะ
อยากมาช้อปปิ้งอยากมาซื้อของ
อืม อืม
อยากมากินอาหารอยากมาทำทุกสิ่งอย่าง everything ในที่นี่มันมีหมดเลยครบวงจรเห็นไหมนี่คือธุรกิจตลาดอยากซื้อเสื้อผ้าอยากเปลี่ยนเคสโทรศัพท์อยากทำอะไรก็ตามที่นี่ทำได้หมดเลยเห็นไหม
โอ้ อาจารย์มีทั้งของกินของใช
ใช่มีของกิน้ของใช้
ช้อปปิ้งโอ้ทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเลย มีบุฟเฟ่มีบาร์บีคิวเห็นไหมมีทุกสิ่งอย่างเลย
ค่ะ อาจารย์แล้วแผงแน่นมากโอ้ยแน่นเอียดเลยอาจารย์ดูสิ
แล้วมันกลายเป็นว่ามันอยู่ใจกลางเมือง
ค่ะ
คำว่าใจกลางเมืองก็คือรถทุกคันวิ่งผ่านไปผ่านมาต้องเห็น
เห็นแล้วยังไงคะอาจารย์
เพ ราะว่าทำเลตรงนี้เห็นไหมเราเห็นเมื่อกี้เราเห็นทางด่วนกันเยอะแยะมากมายเลยวงแหวนวงเวียนนู่นนี่นั่นแต่
ค่ะ
กลายเป็นว่าธุรกิจตรงนี้รถทุกคันต้องวิ่งผ่าน
อา
เพราะว่าเขาเลี้ยว จริงๆแล้วที่ตรงเนี้ยอาจารย์รู้มาตั้งแต่แรกแล้ว
อ้อ
สัก10 ปีที่แล้วอ่ะเมื่อก่อนมันเป็นที่เปล่า
ค่ะ
นะแล้วก็มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยที่ตรงนี้มันติดทางขึ้นทางด่วนจะเอามาทำอะไร
อืม
นะ ซึ่งเจ้าของตลาดเนี่ย
ค่ะ
เก่งมากๆนะ
มองเห็นมีวิสัยทัศน์
ใช่ มองเห็นเลยว่ารถทุกคันมันต้องเลี้ยวมาทางนี้หมด
มันอยู่หัวมุมพอดีใช่ไหมอาจารย์
ก่อน ใช่ก่อนที่มันจะขึ้นทางด่วน
ค่ะ
รถทุกคันต้องเลี้ยวแสดงว่าไม่ต้องทำการตลาดเลย
ค่ะ ค่ะ
รถทุกคันเห็นหมดเลยว่านี่คือตลาดแล้วเขาเปิดป้ายเลยว่านี่คือตลาดเลียบด่วน
อืม ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นจุดศูนย์รวมของแหล่งช้อปปิ้ง
อาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าธุรกิจไหนเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกับสะพานข้ามแยกหรือว่าทางด่วนเนี่ยมันไม่ค่อยปังแต่บางอย่างปังจริงๆอะไรคือปัจจัยอะไรที่ work อะไรไม่
อืม ใช่ ใช่ ก็ผมถึงบอกว่าการดูฮวงจุ้ยหรือการจัดฮวงจุ้ยเนี่ยมันไม่ได้เคยบอกว่า
work คะอาจารย์
อันนี้ไม่ดี
อืม
อันนี้ดี
ค่ะ
ดีก็ดีไม่ตลอดไป
ค่ะ
ไม่ดีก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีตลอดไป
อืม
สมมุติว่ายกตัวอย่างเช่น น้องแอร์ไปซื้อที่ที่หนึ่งเลย
ค่ะ
เป็นที่ที่ตอนนี้ไม่เจริญเลย
ค่ะ
แต่พอผ่านไป3 ปีอยู่ดีก็มีถนนตัดผ่านที่ของน้องแอร์
โอ
ตรงนี้กลายเป็นทองเลย
้ อาทำเลทอง
กับน้องแอร์มีทำเลหนึ่งอยู่ใจกลางสุขุมวิทเลย
ค่ะ
และอยู่ดีๆฝั่งตรงข้ามหน้าบ้านแอร์ มีคอนโดขึ้นป๊าดขึ้นมา
อืมโอ้โฮ
กลายเป็นทำเลตรงนี้เสียฮวงจุ้ยทันทีเลย
อา
เพราะว่าอะไรมีตึกใหญ่บังหน้า
อา
เห็นไหมเขาบอกบางอย่างก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีเสมอไปบางอย่างก็ไม่ใช่ว่าดีเสมอไป
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างอยู่ในปัจจัยว่าด้านสถานที่ตรงนั้นเราเอาไปทำอะไร
อา
นะอย่างที่บอกว่าใจกลางสุขุมวิทพอไปอยู่บ้านอยู่อาศัยพอมันมีตึกใหญ่ขึ้นมามันบัง
ค่ะค่ะ
มันมีคอนโดแต่ถ้าเราเปลี่ยนจากบ้านอยู่อาศัยเป็น คาเฟ่
อา
คอนโดคนเยอะใช่ไหม ดิ่งตรงมาคาเฟ่เราค้าขายได้อีก
ค่ะ อาอย่างงี้นี่เอง
เห็นไหมเขาถึงบอกว่าการจัดฮวงจุ้ยคือการวางจิ๊กซอว์ให้มันถูกต้องตามตำแหน่งของเราว่าเราควรจะเอานี่มาทำอะไรเราควรจะเอาตรงนี้ไปทำประโยชน์อะไรแต่โจทย์ทุกวันนี้อาจารย์เวลาเชิญรับเชิญไปเนี่ยเขาจะบอกโจทย์ไปเลยอาจารย์หนูจะสร้างบ้านหนูจะประกอบธุรกิจอะไรเงี้ยแต่บางที่อาจารย์ก็บอกว่าคิดให้ดีนะบางคนไปซื้อบ้านในโครงการแล้วก็ซื้อบ้านสองหลังติดกัน
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆก็จะสร้างคาเฟ่อยู่ในหมู่บ้านผมบอก
อา
โจทย์แรกถามก่อนเลยใครจะมากิน
อืมจริง
ถูกไหม อย่างเราขับรถเราจากบ้านออกจากหมู่บ้านไปแล้วก็ขับออกจากบ้านไปเลย
ค่ะ
เราคงจะไม่มาแวะบ้านนั้นบ้านนี้มาเป็นยังไงกินข้าวหรือยังมันไม่มี
ไม่มีอาจารย์ค่ะ
ใช่ไหม แล้วคุณจะไปขายใคร
นั่นน่ะสิอาจารย์
นั่นคือการลงทุนที่มีความเสี่ยงก็ไม่ควรทำ
อืม ค่ะ
เห็นไหม
อา
นี่คือจุดว่าเราต้องรู้ว่าสถานที่นั้นๆที่เราจะทำเนี่ยควรทำอะไร
ค่ะ
นะแต่อย่างเงี้ยเขามองโจทย์ของเขาออกว่าตรงเนี้ยควรทำตลาด นะ
เก่งมากๆเลยคือเริ่มจากนี้ใช่ไหมอาจารย์เขาทำมาเป็นคลองถมวินเทจ
ใช่ อืม
โซนแรกก่อนแล้วค่อยๆขยายอาจารย์แต่ว่าแผนติดๆๆๆกันขนาดเนี้ยคุณผู้ชมสงสัยไหมว่าเอ๊ะแล้วฮวงจุ้ยมันจะต้องดูยังไงอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาหันหน้าออกทางไหนดี
อันนี้ อันนี้เขาหมายถึงว่า ทุกที่ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ฮวงจุ้ยนะ
ค่ะ
ฮวงจุ้ยทั้งหมดอยู่ที่ตลาดอันนี้ แต่ทั้งหมดร้านเนี่ยไม่ต้องดูฮวงจุ้ยเลยเพราะว่า กลุ่มคนมาเดินอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่คนที่จัดฮวงจุ้ยคือเจ้าของตลาด
อา
อย่างร้านของพวกพี่ๆเขาไม่ต้องจัดฮวงจุ้ยนะเพราะคนมันแหล่งรวมเข้ามาที่นี่แล้ว
อา ค่ะ
งั้นยกตัวอย่างให้ฟังสมมุติว่าตลาดเนี่ยวางฮวงจุ้ยในทำเลที่ตั้งที่คนมาเยอะ
ค่ะ
แต่ที่นี่มีห้องน้ำ2ห้อง
โอ๊ยตายแล้ว
คนมาที่อย่างน้องแอร์มาครั้งเดียวน้องแอร์บอกว่าพอแล้ว
ไม่เอาหรอกห้องน้ำนาน
เพราะว่ารอห้องน้ำนานถูกไหมแต่ถ้าสมมติว่าห้องน้ำมันมีเรียงกัน10ห้องเลย
สกปรก อืมค่ะ
ถูกปะ กลายเป็นว่าโอ้โหสาธารณูปโภคสะดวกสบายช้อปปิ้งมาไม่ต้องรอเข้าห้องน้ำห้องน้ำสะอาดมีคนดูแลตลอดนู่นนี่นั่นกลายเป็นว่าใครชวนมาตลาดเลียบด่วนไหมไปสิ
ไปเดินเล่นกัน
เออ
อาจารย์เอาจริงนะไม่มีอะไรทำเดี๋ยวก็มาเดินเดี๋ยวก็ต้องกินเดี๋ยวก็ต้องซื้ออะไรกลับบ้านแน่นอน
ใช่ แล้วคนมันมีอยู่แล้วอะแล้ว
ค่ะ
พวกพี่ๆเขาต้องจัดฮวงจุ้ยไหมเขาไม่ต้องจัดเพราะเจ้าของตลาดเขาจัดให้แล้วเขาวางว่าให้กลุ่มคนวิ่งมาที่นี่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาดูแลกลุ่มคนของเขาให้อยู่กับเขาอย่างถาวร
โอ้โหถ้าอย่างนั้นดีเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าเจ้าของเนี่ยนะคะเขาเพิ่งทำสำนักงานใหม่ขึ้นมาอาจารย์อันนี้แหละเดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า อืม
อาจารย์เข้าไปดูมาแล้วใช่ไหมคะ
สำนักงานจริงๆแล้วถามว่ามันเกี่ยวข้องไหมสำนักงานไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเพราะว่าอะไร
อ๋อเหรอคะ
ถามว่าธุรกิจของเราเป็นเจ้าของตลาดเราต้องจำเป็นที่จะต้องให้คนเข้ามาสำนักงานไหม
ค่ะ จริงๆก็ไม่
จริงๆก็คือคนมาเก็บค่าแผงอย่างเดียวพอถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
แต่สำนักงานมันอาจจะกลายเป็นว่าที่มาติดต่อประสานงานหรือเป็นที่ที่เจ้าของมานั่งอยู่นั่งพักแค่นั้นแหละนั่งมองตลาดของเขา
เอาแต่จริงๆไม่ต้องดูเลยเหรอคะอาจารย์ถ้าพื้นที่ work แล้ว
มันคือฮวงจุ้ย มันคือฮวงจุ้ย
ค่ะ
บางอย่างสร้างมาไม่ได้ใช้ก็มีเยอะแยะ
ค่ะ
ถูกไหม
อ่า
อื ม
อ่ะเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องดูก็คือหลักๆที่เนี่ยมีตัวเก็บต้องดูไหมตัวเก็บทรัพย์คือห้องน้ำห้องน้ำดีจำนวนเยอะเก็บทรัพย์ได้
ใช่ จริงๆแล้วก็คืออยู่ที่ห้องน้ำ
ค่ะ
กับอีกจุดหนึ่งหลักๆเลยก็คือ
คือ
ทำเลที่ตั้งของเขาอ่ะเขาวางศูนย์รวมทุกอย่างอยู่ใจกลางหมดอยู่แล้วให้ทุกอย่างวิ่งเข้าหาทางนี้
ค่ะ ค่ะ
เออ
อาจารย์คะหนูขอถามอีกอย่างหนึ่งค่ะเผื่อคุณผู้ชมมีที่อยู่อาจารย์แล้วอยากจะเปิดตลาดเวลาที่จะเลือกเวลาที่จะวางฮวงจุ้ยมันจะต้องทำยังไงคะเพราะว่าหนูก็เห็นว่าเอ๊ะตลาดทุกตลาดมันไม่ได้ work ทุกที่อะค่ะอาจารย์
คือต้องดูในมุมมองก่อนว่าหนึ่ง เป็นเจ้าของตลาดหรือเปล่า
ค่ะ
หรือเป็นผู้ที่จะเข้ามาอยู่ในตลาด
ค่ะ
สิ่งแรกเลยถ้าเป็นเจ้าของตลาดสิ่งแรกที่มองเลยคือทำเลว่า มีคนไหม
เป็นย่าน
เป็นย่านที่มันมีคนไหมรถมันต้องผ่านทุกคันไหม
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมถ้ามันเป็นย่านที่รถต้องผ่านทุกคันถือว่าใช้ได้
อืม
นะแล้วก็ทำทางเข้าให้มันถูกต้องวางระบบของมันให้มันมีการหมุนเวียนของลมให้ได้
ค่ะ
วางตำแหน่งสาธารณูปโภคคือห้องน้ำร้านขายน้ำให้ดีเพราะมันคือปัจจัยหลักกับการเข้าห้องน้ำกับการกินน้ำ
ค่ะ อ่าค่ะ
แดดร้อนๆกินอะไรกินน้ำร้านขายน้ำขายอย่างโหมหาศาลเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนที่จะมาเช่าแผง
อืม
ต้องดูก่อนว่าเจ้าของตลาดเขาทำการตลาดให้เราแค่ไหน โปรโมทตลาดไหมหรือตลาดติดแล้วหรือยัง
อ่า
ถูกไหมไม่ใช่โหจับพลัดจับผลูโหตลาดยังไม่ขึ้นเลยแต่ว่าเจ้าของก็ปล่อยผ่านไม่ได้ทำการตลาดให้มาแบบ
ค่ะ
ทำกันเอาเองอย่างเงี้ยอย่างนี้ไปอยู่ก็ลำบาก
ค่ะ คือต้องดูด้วยไหมคะอาจารย์ว่าเอ๊ะมีคนจับจองแผงมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อันนั้นมันเป็นส่วนที่หลังแล้วแต่ต้องมองก่อนว่าเขาวางระบบของตลาดมีผังเขาบอกเวลาเรามาเช่าเราจะมีผังให้ดู
ค่ะ อ่าค่ะ
ว่าเขาวางยังไงวางระบบการเข้ารถยังไงวางห้องน้ำอยู่จุดไหนอะไรยังไง
อาจารย์มันมีไหมคะว่าเข้ามาปุ๊บปกติแล้วถ้าเป็นร้านอาหารต้องเห็นลานจอดรถก่อนแล้วก็คือมองเห็นร้านชัดๆถ้าอย่างเงี้ยอาจารย์เขาจะจอดรถนู่น
อืม อืม อือฮึ
มีผลเลยไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วอ่ะจุดหลักๆของตลาดเลยสิ่งสำคัญเลยคือที่จอดรถ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ควรอยู่ใกล้ที่จอดรถเลยคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
ของกิน
อ๋อทำไมอาจารย์
ส่วนมากคนมาถึงเขาก็จะหิวน้ำหิวนู่นนี่นั่นแล้วก็กินไปซื้อไปแล้วก็จะเดินดูไปแต่ถ้ามาถึง่ให้เรามาเดินดูก่อนแล้วเราค่อยไปกินเนี่ยมันจะรู้สึกว่า
ค่ะ อา
เฮ้ยฉันหิวแล้วพอฉันไปกินเสร็จปุ๊บพอถ้าฉันได้นั่งกินเมื่อไหร่เนี่ยฉันกินเสร็จฉันกลับบ้านเลย
มันเหนื่อย อ่า
ถูกไหม
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าร้านอาหารใหญ่ๆให้ไปอยู่ด้านหลังได้แต่ไอของจุกจิกขนมโตเกียวนู่นนี่นั่นนะอยู่โซนหน้าคนมาถึงอ้าวซื้อกินแล้วก็เดิน
ค่ะ ง่ายๆก่อนเลย
แล้วก็เดินเดินไปอือหือ
อาจารย์ค่ะแล้วที่นี่เขามีบริการจอดรถชั้น2ด้วยค่ะอาจารย์แบบนี้
นี่แหละเห็นไหมนี่เขาทำการตลาดเพราะว่าคนมันยิ่งเยอะแต่มันก็ต้องการที่จอดรถ
ค่ะ
ถ้าสมมติน้องแอร์มาหาที่จอดรถไม่ได้แอร์ก็ไม่อยากมาแต่พอมันมีที่จอดรถอย่างเงี้ยแอร์ก็อยากมา
จริงอาจารย์ สะดวกสบายมีที่จอดรถในร่มด้วยค่ะ
ใช่ ใช่นั่นนี่ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะแอร์จะขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอ
เผื่อไว้อาจารย์ถามเผื่อคุณผู้ชม
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าอาจารย์ถ้าสมมติมีที่จอดรถชั้น1ชั้น2มีผลอะไรไหมคะอาจารย์
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ถ้าอย่างนั้นห้างสรรพสินค้ามีที่จอดรถ4ชั้นไม่ไอ้นี่เหรอ
ไม่เกี่ยวเข้าใจไหมเนี่ยถามอะไรเนี่ย
เอ อ
ถามเผื่อคุณผู้ชมค่ะอาจารย์
<laughs>
เอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูพาไปกินเลยดีกว่าพาคุณผู้ชมไปโอเคค่ะ
อ่า ได้
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สวัสดีครับ ผมนายทศพลวชิระเดชานะฮะเจ้าของตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราครับผม ตลาดนัดเลียบด่วนเราเปิดมาปีนี้เนี่ยปีที่ 11 แล้วครับเพิ่งฉลองครบรอบ 10 ปีไปเมื่อวันที่ 1 มิถุนาปี 2566 เนาะ อันนี้เป็นปีที่ 11 ละเราทำอยู่หลายวงการนะครับ 4-5 วงการศูนย์ค้าเราก็เคยทำนะฮะแล้วก็ หลังสุดนี่มาจบที่อสังหานะฮะก็มีทำคอนโดนะครับแล้วก็มาทำตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรา การเปิดตลาดไม่ใช่ง่ายถ้าทำสเกลขนาดเรานะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วผู้เล่นในตลาดมีแค่ประมาณ 2-3 รายเท่านั้นเองที่ทำ night market จริงๆนะครับเราไม่ใช่ตลาดเย็นหรือว่าตลาดเช้าหรืออะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นอีกรูปแบบหนึ่งถ้าเป็น night market จริงๆตอนนี้มีผู้เล่นอยู่ประมาณสัก3เจ้าใหญ่ นะฮะในกทมนะต่างจังหวัดก็มีเล็กน้อยไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างยากหนึ่งอันดับแรกเลยก็เรื่อง location นะครับสำคัญสุดเลยต้องอยู่ในเมือง อันนี้สำคัญสุดเลยว่า ไม่งั้นเขามาไม่ได้เพราะคืนนึงอ่ะเราต้องมีประชากรเนี่ยหรือลูกค้าที่อยู่กับเราเนี่ยหลักหมื่นขึ้นเนาะ วันธรรมดาต้องมีหมื่นขึ้นนะครับวันเสาร์อาทิตย์ต้องมี 2-3 หมื่นนะครับไม่งั้นเลี้ยงแม่ค้าไม่ได้ อันนี้สำคัญสุดเลย location อันดับหนึ่ง ที่เนี่ยเป็นที่ของเราเองเนาะฮะการพัฒนาเราก็ปรับปรุงไปเยอะนะฮะที่นี่ยังคงเอกลักษณ์อยู่2ธีมถ้าเป็นในรูปของตลาดนัดยุคเริ่มแรกเลยเรายังมีอยู่นะครับด้านขวามือนะฮะยังเป็นเปิดท้ายขายของเป็นของเก่าวินเทจนะครับส่วนด้านซ้ายมือ ก็ประยุกต์แล้วปรับมาเป็นละคล้ายๆลักษณะศูนย์การค้าแต่แบกดินนะครับก็มีของมือหนึ่งตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยซื้อได้ที่นี่เลย แล้วก็มีศูนย์อาหารขนาดใหญ่นะครับที่ให้นั่งรับประทานได้โดยไม่ต้องเปียกฝนละเราเปิดมา10 ปีก็พ่อค้าแม่ค้าก็เหมือนญาติเราอะนะครับอารมณ์อร่วยเราอยู่ได้เขาอยู่ได้หลักง่ายๆเลยนะครับเราก็ไปถึงเอาเป็นเอาตายก็เขาต้องอยู่กับเรา นะครับเพราะฉะนั้นก็หลักง่ายๆเลยเขาอยู่ได้เราอยู่ได้ เราอาจจะมีภูมิคุ้มกันนะฮะเพราะว่าเราทำธุรกิจมานานมากยาวนานนะฮะก็ผ่านมาหลายวิกฤตการณ์ตั้งแต่ต้มยำกุ้ง hamburger crisis อะไรเราผ่านมาหมดแล้วนะสุดท้ายมาเจอโควิดนี่ก็ ถือว่าสุดยอดแล้วผ่านมาได้นะครับของเราก็ถือว่าประคองผ่านมาได้นะฮะโควิดก็ new normal เพราะฉะนั้นวิธีการคิดเนี่ย วิธีการคิดการปรับตลาดหรือทำตลาดอะไรเงี้ยก็ต้องแบบใหม่จริงๆคือไม่ยึดติดของเก่าไม่ได้เลย นะสายการวันนี้เพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนทุกวันเลย นะครับสังคมเปลี่ยนนะเศรษฐกิจเปลี่ยนเนาะ เนี่ยมันเปลี่ยนหมดทุกกันจริงๆมันเป็นยุค new normal จริงๆซึ่งยึดแบบแผนเดิมไม่ได้ ถ้าใครยังไปยึดแบบแผนเดิมผมว่าเหนื่อยการทำตลาดเหนื่อยแน่ๆนะครับก็เชิญชวนท่านลูกค้านะครับที่เห็นคลิปนี้หรือว่าออนนี้นะครับก็มาเที่ยวตลาดเลียบด่วนรามอินทราได้นะครับเพราะว่าเราเปิดปีนี้ปีที่11ละนะครับเราก็เป็นตลาดเก่าแก่ตลาดหนึ่งในของกทมนะครับตอนนี้การเดินทางก็สะดวกขึ้นเนื่องจากว่ามีรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาเปิด นะครับห่างเราประมาณสัก500 กว่าเมตร นะก็สามารถมาลงสถานีวัชรพลได้อีกทางเลือกหนึ่งนะครับนอกจากปกติที่เอารถมาเอารถมอเตอร์ไซค์มาหรือรถ สาธารณะที่มากับเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอนนี้เพิ่งเปิดดำเนินการก็เชิญมาเที่ยวตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะครับ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
อาจารย์มาถ่ายตลาดแบบนี้บ่อยๆก็ดีนะคะเพลินค่ะ
สั่งเลยพี่กินเลยกินกันเลย
โอ้ยทีมงานยิ้มอาจารย์ใจเย็นๆรอลูกชิ้นก่อนนะคะ อาจารย์แล้วมันกินตอนแบบเหงื่อแตก โอ้ยเขามีน้ำตกโอ้ยอาจารย์39 บาท เติมดูผักสิเลิศจังเลยอ่ะ
ข้างล่างข้างๆเป็นร้านยำเห็นไหม
โอ้จริงอุ้ยเลิศอ่ะไปแล้ว จะดูอาจารย์ห้องน้ำเริ่มเทิมเลยอ่ะ
สุดยอด เห็นไหม
อาจารย์แล้วตอนเนี้ย ไม่ใช่แค่คนไทยมาเดินตอนนี้คนจีนเดินตลาดเยอะมาก
ใช่
อิ่มมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้นะคะได้กินขนมจีนไปแล้วแต่อีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำนะคะถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาเดินที่ตลาดนัดเรียบด่วนนะคุณผู้ชมปากหม้อแคทแคทเขาเป็นปากหม้อใส่พานเก๋ๆนี่ มีเรื่องน้ำซุปนะคะมีต้มยำมีเย็นตาโฟด้วยขายดีไหมคะ ขายดีในโซเชียลเขาแบบแชร์กันไม่เคยเห็นมาก่อนมีที่เดียวเลยไหมจ๊ะพี่ มีที่เดียวนะจ๊ะปากหม้อแคทแคทมากันได้เลยค่ะ มาดูคิดถึงลูกชายคนโตค่ะลูกจิ๋วนี่ ที่ลาใส่ลายนี้ดีกว่าที่ลาใส่อันนี้ ที่ลาใส่อันนี้เห็นไหมเป็นกระโปรงด้วยอันนี้ให้จิ๋วดีไหม อ๋อไม่มีใครทักเลยเหรออันนี้ของหมาค่ะ น้องหมานะคะ อันนี้เท่าไหร่เหรอคะแม่250ตอนนี้เวลาประมาณ 6:30 นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกได้ว่าเปิดเต็มทุกพื้นที่แล้วนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนของข้าวของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นของสัตว์เลี้ยงมือถือใดๆคุณผู้ชมดูสิ เสื้อผ้าเต็มไปหมดเลือกไม่ถูกเอาเป็นว่าเดินเลยละกันเนาะออกไปตอนนี้รถมันก็ติดอะคุณผู้ชมตอนนี้ 6:30 เองไปตามไปดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ คุณผู้ชมจะบอกว่าวันที่เรามาเนี่ยนะคะแจ็คพอตมากๆเลยค่ะ เดินได้ประมาณ1 ชั่วโมงฝนเริ่มตกแล้วค่ะแม่คงแม่ค้านะคะเขากำลังเก็บของกันอยู่เลย แต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าได้ทั้งของกินของใช้เยอะมากๆเลย วันนี้เอขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ต้องหลบฝนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
Amarin Tiwi.